นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มีแสงธรรมนำทางสร้างความคิด เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชื่น ทำนุถิ่นธำรงไทยให้คงคืน ชาติยั่งยืนก้าวหน้าสู่ฟ้างาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคู่มือในการเลี้ยงชีวิตของคนไทย ความพอเพียงมาจากภาษาบาลีว่า มัตตะ แปลว่า ความพอดีพอประมาณ เป็นคุณธรรมทางใจ มีลักษณะยินดีตามได้ พอใจตามมี แต่ธรรมชาติจิตของมนุษย์นั้น จะมีเท่าไรก็ไม่รู้จักพอ จะต่อเท่าไรก็ไม่รู้จักเต็ม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า อิจฉาหิ อนันตโคจรา ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด เพราะชีวิตขาดความพอดี แม้มีเงินก็หมดกระเป๋า มีข้าวก็หมดฉาง มีที่มีทางก็ขายสิ้น จนไม่เหลือทรัพย์ เหลือสินแม้แต่บาทเดียว ดังนั้นจึงควรสร้างความมั่นคงให้ชีวิต ด้วยการปฏิบัติตามหลักการแห่งความพอดี คือสันโดษ แล้วชีวีก็จะมีความสุข ดังพุทธพจน์ที่ว่า อนัภิรติยา อิทัง สุขัง ปาติกังขัง เมื่อมีความพอใจ ย่อมได้ความสุข ชาวพุทธจึงต้องปฏิบัติตามหลักการแห่งสันโดษ 3 ประการ ดังนี้ 1. ยถาลาภสันโดษ คือการยินดีตามได้ ปัจจัยบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ เราไม่อาจเปลี่ยนคลื่นลมและมรสุมได้ แต่เราสามารถปรับทิศทางของใบเรือ และหางเสือเรือได้ เราไม่อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ที่มีขึ้น มีลง ให้สอดรับกับความปรารถนาของเราได้ แต่เราสามารถปรับทัศนคติของเรา ให้ยินดีตามได้ พอใจตามมี พร้อมกันนี้เราต้องขยันขันแข็งในการทำงาน อุปสรรคขวากหนามก็คือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ที่จำแลงแปลงร่าง ลงมาทดสอบความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรของมนุษย์ พร้อมกับหยิบยื่นแบบฝึกหัดอันประเสริฐ เพื่อให้มนุษย์ได้ฝึกฝนตนเองให้เข้มแข็ง มีทักษะในการแสวงหาทางออกของชีวิต อันเป็นหลักปรัชญาสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถนำไปใช้ได้ในเบื้องต้น 2. ยถาพละสันโดษ คือการยินดีตามกำลัง มนุษย์ทุกคนมีกำลังความรู้ กำลังทรัพย์ กำลังบริวารที่ไม่เท่ากัน แต่เราสามารถมีกำลังใจที่เท่ากันได้ ไบรอัน เทรซี่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินกล่าวว่า หากคุณเอาเงินทั่วทั้งโลกมารวมกันแล้ว แบ่งให้คน 6,000 ล้านชีวิตเท่าๆกัน คุณเชื่อหรือไม่ เพียงไม่กี่สิบปี คนรวยก็จะกลับไปรวยเหมือนเดิม คนจนก็จะกลับไปจนเหมือนเดิม คำว่าสามล้อถูกหวยก็จะมีให้เห็น คือรวยแล้วต้องกลับไปจนอีก เพราะมันสมองไม่ได้เตรียมการที่จะบริหารเงินให้เกิดกำลังงอกงามได้ เขากล่าวว่า จงขับเคลื่อนนาวาชีวิตให้โลดแล่นไปบนมหาสมุทรแห่งการงาน โต้คลื่นลมแห่งอุปสรรคปัญหา เพื่อพาเราไปสู่ฝั่งฝันในแบบของเรา นี่คือการยินดีตามกำลัง อันเป็นปรัชญาสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงในเบื้องกลาง 3. ยถาสารุปสันโดษ คือการยินดีตามฐานะ พระพุทธองค์ทรงเข้าใจความทุกข์มาก ทุกข์น้อย สุขมาก สุขน้อยของมนุษย์ จึงทรงสอนให้เรายินดีตามฐานะ คนผู้มีฐานะร่ำรวย ย่อมกำลังทรัพย์จับจ่าย คนผู้มีฐานะพอกินพอใช้ ก็ควรใช้สอยให้สมควรกับอัตภาพของตน ดังนั้นความสุขของชีวิตจึงมิได้อยู่ที่ใครมีเงินมาก เงินน้อยกว่ากัน แต่อยู่ที่การยินดีตามฐานะต่างหาก พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราขยันหมั่นศึกษา เพราะการศึกษาคือคู่มือที่จะยกระดับฐานะทางสังคมของเราให้สูงขึ้น ดังประวัติของดร.เอ็มเบดกา ซึ่งเป็นเด็กวรรณะจัณฑาล ด้วยความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร ท่านเรียนจบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายมหาชน จากประเทศสหรัฐอเมริกา ประตูแห่งรัฐสภาอันสูงส่งของอินเดียจึงต้อนรับท่าน นี่คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อย่างได้ผลในเบื้องท้าย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเลี้ยงชีวิต ในฐานะเราชาวไทยทุกคนพึงยึดหลักปรัชญาหล่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งเป็นหลักคิดตามแนวพระราชดำริที่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้เพื่อครอบครัวของเราและโลกของเราจะงดงามด้วยความพอเพียง ดังบทประพันธ์ที่กล่าวว่า อยู่ตามได้ ใช้ตามมี ชื่นชีวิต ถือเข็มทิศหลักธรรมล้ำเลิศผล เป็นปรัชญาพอเพียงหล่อเลี้ยงตน ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคสู่หลักชัย